ครับผมสวัสดีครับผมอ่ะเจอกันอีกครั้งครับผมวันนี้อ่ะอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้พามาเยี่ยมชมบรรยากาศที่ร้านว่าวันฝนตกวันพายุเข้าครับผมไม่ได้ไปไหนอ่ะให้ลูกน้องออกไปติดตั้งอ่ะส่วนตัวผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการปั๊มน้ำโซล่าเซลล์แบบอ่าระบบมาตรฐาน ไปติดตั้งอ่ะในราคาที่ถูกอ่ะผมบอกไว้ก่อนครับราคาที่ถูกวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำสินค้าตัวนี้เลยครับผมชุดประกอบพร้อมส่ง หกแผง หกแผงนะครับผมหกแผ่นแผงโมโนหกแผ่น ปั๊มพันห้าร้อยวัตต์สองแรงม้าสองระบบสองระบบนะครับผม เอ ซี ดี ซี อ่าสาสามารถใช้ร่วมกับไฟฟ้าได้ด้วยครับผมหมายถึงอ่ะปั๊มตัวเนี้ย สามารถเปิดจากไฟฟ้าได้นะครับผมไม่ใช่เอาไปเปิดไม่ไม่ใช่สามารถเอาไปเปิดไฟโทรทัศน์พัดลมได้นะหลายๆคนอาจจะเข้าใจแบบนั้น สองระบบหมายถึงปั๊มน้ำตัวนี้สามารถใช้ร่วมกับไฟฟ้าได้ด้วยถ้าเรามีไฟฟ้าใช้อยู่แล้วปั๊มตัวนี้สามารถเปิดใช้งานได้ในตอนคืนครับผมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูชุดควบคุมหน่อยว่าเป็นแบบไหน อ่ะมาเดี๋ยว stop ครับผมอ่ะเดี๋ยวมาแนะนำสินค้าหน่อย ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มของเฮนโดโรนี่หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์ สองแรงอ่ะใช้หกแผงท่อออกสองนิ้ว ดูดลึกได้แปดสิบห้าเมตรครับผมดูดลึกได้แปดสิบห้าเมตร ลงได้ตั้งแต่บ่อบาดาลสี่นิ้วขึ้นไป ได้น้ำเก้าคิวต่อชั่วโมง เก้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงลงได้ตั้งแต่บ่อบาดาลสี่นิ้วขึ้นไปนะฟังดีๆนะครับผม ลึกได้แปดสิบห้าเมตรได้น้ำเก้าคิวต่อชั่วโมง ปากออกนะเป็นสองนิ้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ชุดควบคุมแบบนี้เป็นสองระบบ เอ ซี ดี ซี ผมก็จะต่อ surge breaker ราง terminal เข้าสายปั๊มไปห้าสิบเมตรเนี่ย สายปั๊มแบบเนี้ยผมจะมีไปให้ห้าสิบเมตรครับผมสายแผงนะผมมีไปให้ฝั่งละสิบเมตรอ่ะสามารถเอาไปแล้วต่อติดตั้งเองได้เลยอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือผมมีโปรโมชั่นอยู่ก็คือ ส่งถึงที่บริการถึงที่ช่วยติดตั้งฟรีฟรีนะครับผมซื้อ ซื้อท่อกับเหล็กวางไว้ เดี๋ยวจะมีทีมงานไปออกไปเชื่อมไปเทปูนให้เรียบร้อยลงปั๊มให้เรียบร้อยครับผมมีอุปกรณ์ไปให้มีเครื่องปั่นไฟไปให้มีไฟเบอร์มีตู้เชื่อมไปให้ท่านไม่ต้องหาอะไรไว้รอผมผมมีไปให้ท่านหมดอ่ะเรียบร้อยเลย อ่ะครับผม อันนี้ให้ดูแผงโซล่าเซลล์ แผงโซล่าเซลล์ท่านจะได้แผงโซล่าเซลล์ไปหกแผงอ่ะเป็นแผง mono mono ฟังดีๆนะครับผมเป็นแผง mono สามร้อยห้าสิบวัตต์ ยี่ห้อมุลเลอร์มาตรฐานการผลิตของเยอรมันอ่าได้ไปหกแผ่น ปั๊มสองแรงแผงหกแผงเอ้าหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าช่างจะขายเท่าไหร่เนาะรอฟังราคาอยู่เห็นบอกราคาสักที เอ้าราคา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทสองระบบหกแผงติดตั้งฟรีส่งฟรี สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับผมอ้าว ทำไมช่างมาขายถูกเท่วะเมื่อก่อนคือช่างขายแพงครับผมเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ปั๊มน้ำเนี่ยถูกมากครับผมเอาถูกผมก็ขายตามถูกนี่ไม่ต้องไปซื้อแพงกันแล้วครับผมปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ทุกวันนี้เนี่ยครับผม หกแผง ปั๊มสองแรงใช้ได้สองระบบ ไปแล้วช่วยติดตั้งด้วยช่วยลงด้วยทำโครงสร้างให้ด้วย สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท อ่ะอยู่ไหนก็ได้ขอให้อยู่ในประเทศไทยราคานี้ไปได้หมดครับผมไม่ไปแค่สามจังหวัดชายแดนใต้เด้อที่เหลือไปหมด อ่าท่านใดที่ติดตามตัวของอำนาจโซล่าเซลล์เนาะก็จะรู้อยู่ว่า ผมเนี่ยก็คือติดตั้งตั้งแต่รุ่นแพงๆมาจนรุ่นถูกๆอ่ะมาก่อนแพงก็ขายแพงครับผมทุกวันนี้ อุปกรณ์มันถูกผมก็ต้องขายถูกตามลงมาครับผมไม่ใช่ว่า อ่าของถูกแล้วมาขายแพงนะผมของถูกผมขายถูกนะทุกวันนี้ผมขายถูกมากอ่ะหกแผงเนี่ยสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาทปั๊มสองแรงไปช่วยติดตั้งด้วยช่วยลงด้วยรับประกันสองปีมีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมเพราะว่ามันซ่อมไม่เป็นนะผมรับประกันสองปีเหมือนเดิม ของสินค้าออกไปจากร้านผมเนี่ยอำนาจโซล่าเซลล์คือรับประกันสองปีเต็มอ่ามีปัญหาเปลี่ยนตัวเลยครับผมแล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับผมทุกวันนี้ท่านจะมัวไปซื้อปั๊มน้ำ หรือแผงโซล่าเซลล์แพงกันอยู่ทำไมของถูกครับผมซื้อจากอำนาจโซล่าเซลล์ไม่ว่าทุกวันนี้ ถูกมากถูกแล้วดีด้วย อ่าเอาเดี๋ยวอธิบายเรื่องปั๊มก่อนเอาปั๊มเนี่ยเป็นยี่ห้อของเฮนโดโลนะครับผมเอาหลายๆท่านลืมบอกยี่ห้อ เฮนโดโลเด้อครับผมเด้อปั๊มน้ำเนี่ย ของระบบ เอ ซี ดี ซี อย่างหลายๆคนติดตามตัวผมอำนาจโซล่าเซลล์เนี่ยก็จะรู้อยู่ว่า ผมจะพูดเรื่องราคาทุกคลิปอ่ะผมขายราคาเนี้ยผมก็บอกเรื่องราคานะครับผมไม่เคยปกปิดราคาสำหรับ เอฟ ซี ผมไปติดตั้งชุดนี้ติดตั้งราคาเท่านี้ผมก็บอกราคานะครับผมอ่าคือผมจะบอกราคาทุกคลิปจะไม่มีการปกปิดราคาท่าน อ่าไม่ใช่ว่าอ่าคนนึงอ่าลงคลิปไปเอ่อสมมติว่าผมลงคลิปไปวันนี้ราคา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ไม่ใช่ว่าคนอื่นโทรมาถามหรือท่านโทรมาถามผมจะบอกไปอีกราคานึงไปบวกกันโน้นนี้ไม่มีนะครับผมราคานี้จบ ทุกอย่าง ช่วยติดตั้งด้วยส่งฟรีด้วยอ่ะคนไหนไม่เอาก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับผมถูกขนาดนี้จะไม่มีอีกแล้วเพราะว่าไม่มีใครกล้าขายมันผมนะครับผมไปส่งด้วยไปช่วยติดตั้งด้วยเรียบร้อยหมด อ่าสำหรับอ่าคลิปนี้ก็จะให้ดูแค่นี้ก่อนก็ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยครับผมช่องอำนาจโซลาร์เซลล์ ก็คือ อ่าใครกดติดตามก็มีเมียใครเมียรักมีผัวใครผัวหลงครับผมซื้อไว้ถูกหวยครับผมเนี่ย ดูติดตามอำนาจโซลาร์เซลล์ได้แต่ความจริงใจได้แต่สินค้าที่ดีๆมีความจริงใจให้ท่านใบประกันไม่มีครับผมเอาใจวัดใจครับผมสวัสดีครับผม